สมุดโคจรเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
See your smile, I would never have to believe.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมุดโคจรกับผมจ๊อบนิธิสมุดโคจรและเพื่อนร่วมโคจรของผมคุณฝนนรินทิพย์
สวัสดีค่ะ
กับเรื่องราวความน่าสนใจอยู่ที่จังหวัดมิเอะภูมิภาคจูบุประเทศญี่ปุ่น กับเรื่องราวของ Rhythm of Winter in Chubu จังหวะแห่งสีสันในวันฤดูหนาว และสถานที่ที่ผมพาคุณผู้ชมมาสัมผัสอยู่ในขณะนี้นี่ก็คือ
ณบานะโนซาโต้นั่นเองค่ะ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับพาคุณผู้ชมมาสัมผัสก็เห็นถึงความงดงามของดอกไม้ต่างๆนานามากมายแต่บรรยากาศในสัปดาห์นี้เป็นบรรยากาศในยามค่ำคืนครับการจัดไฟต่างๆนานางดงามมากๆและไฟที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้เป็นไฟ LED ที่มีจำนวนมากถึง7ล้านดวง และขณะนี้ครับเรากำลังลอยขึ้นแล้วครับ เพื่อที่จะสัมผัสกับความงดงามของบรรยากาศโดยรอบ 360 องศาของจังหวัดมิเอะเลยทีเดียว สวยเนอะ
สวยมากค่ะ
อันนี้เรียกว่าจัดเด็ดเป็นไฮไลท์ให้เลยคุณผู้ชมครับ พร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วดูฮะ บุ้ม ปึ้ม
วู
เป็นไง
้
ยิ่งใหญ่อลังการและก็สวยงามมากๆและนี่คือลักษณะของอุโมงค์ไฟครับข้างในมันจะสวยงามขนาดไหนเชิญครับคุณผู้ชมไปด้านใน
ใช่ค่ะ
ถึงแม้ว่าอากาศมันจะหนาวครับแต่สิ่งหนึ่งซึ่งเราสังเกตได้ก็คือรอยยิ้มของคนที่เดินผ่านอุโมงค์แห่งนี้
ค่ะ อืม ใช่แล้ว
รอยยิ้มของครอบครัวรอยยิ้มของคู่รักรอยยิ้มแห่งความโรแมนติกชอบนะอย่างนี้นะ
อืม ชอบชอบค่ะอบอุ่นดีเห็นใครมีความสุขแล้วก็มีความสุขไปด้วย
โอ้โห คุณผู้ชมครับนี่อุโมงค์ซากุระ
ซากุระ สวยไหมคะคุณผู้ชม เป็นไงบ้างคะช่วงเวลาและจังหวะชีวิตของคนเราเนี่ยไม่เหมือนกันค่ะ เปลี่ยนไปตามฤดูกาลเหมือนที่นี่นั่นเองค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่แสงไฟแล้วก็มีเวลา 5 เดือนเท่านั้นค่ะของแต่ละปี
เริ่มต้นจัดไฟแบบนี้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน ยาวไปจนกระทั่งถึงเดือนมีนาคมสำหรับคนที่กำลังชมอยู่ในขณะนี้ คุณผู้ชมสามารถมาเสพบรรยากาศความงดงามแบบนี้ได้ยังทันอยู่ครับ เรียกว่าบรรยากาศแบบนี้ผ่อนคลายมากๆทีเดียวยิ่งได้ชมความงดงามของแสงไฟที่เกิดขึ้นด้วยแล้วก็ต้องบอกว่าโหคุ้มค่ากับการเดินทางมาเนาะปล่อยอารมณ์ทอดกาย
ใช่ค่ะ
ปล่อยใจไปมองบรรยากาศนี้เรียกว่าสุดยอดมากๆระหว่างนี้ที่ปรึกษาทางด้านการโคจรของเราก็มีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนำมาฝากคุณผู้ชมกัน จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น ไปพบกับที่ปรึกษาทางด้านการโคจรเลยนะครับ
สำหรับใครที่ต้องทำกิจกรรมในการเดินหรือยืนนานๆนะครับ ตั้งใจฟังให้ดีนะครับ เพราะว่าการเดินหรือยืนนานๆเนี่ยอาจจะทำให้เกิดอาการปวดเข่าได้นะครับ สาเหตุมักจะเกิดจากการล้าของกล้ามเนื้อบริเวณรอบข้อนะครับ สาเหตุอีกอันนึงที่ทำให้ปวดหนึ่งก็คือบริเวณเอ็นลูกสะบ้าที่มีการหย่อนตัวและสีกับบริเวณหน้าเข่านานๆ มักจะทำให้เกิดการอักเสบภายในผิวข้อลูกสะบ้า อาการอื่นที่พบร่วมได้อีก ก็อาจจะเป็นเรื่องของการบวมของบริเวณหลอดเลือดดำเกิดเป็นเส้นเลือดขอดตามมาได้นะครับสำหรับวิธีการป้องกันการปวดบริเวณรอบข้อเบื้องต้นจากการเดินและยืนนานๆนะครับ วิธีง่ายๆเลย หาแผ่นรองซิลิโคน หรือแผ่นรองรองเท้ามาแปะบริเวณส้นเท้า หรือว่าตรงฝ่าเท้าเพื่อดูดซับแรงกระแทกลดภาระงานที่จะโหลดสู่หัวเข่าให้น้อยลง เราควรเลือกหารองเท้าที่มีพื้นผิวเหมาะสมกับการใช้งาน เพื่อหลีกเลี่ยงภาวะปวดข้อเท้าหรือข้อเข่า ซึ่งอาจจะเป็นปัญหาเรื้อรังตามมา หากเราพบว่าเราทำการรักษาทั้ง 3 วิธีเบื้องต้นแล้วอาการปวดหรือการตึงของข้อยังไม่ดีขึ้นนะครับ หมอก็ขอแนะนำว่าควรจะไปปรึกษาแพทย์ เพื่อได้รับการแนะแนววิธีการรักษาที่ถูกต้อง
สำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพอยากสอบถามที่ปรึกษาทางด้านการโคจร สามารถส่งเรื่องราวมาได้ตามที่อยู่นี้เลยนะครับ
สนับสนุนการโคจรโดย ศูนย์กระดูกและข้อเวชศาสตร์การกีฬา โรงพยาบาลสมิติเวชบริการครบวงจรเพื่อสมรรถภาพสูงสุด โอลิมปัส เพน สนับสนุนการโคจรโดย ซีวิตใหม่ เครื่องดื่มวิตามินซี วันนี้คุณดื่มแล้วหรือยัง
กลับมาโคจรมาต่อครับ เรายังอยู่กับ Rhythm of Winter in Chubu จังหวะแห่งสีสันในวันฤดูหนาวที่ภูมิภาคจูบุประเทศญี่ปุ่น เช้าวันนี้ผมได้พาน้องฝนมายังอีกหนึ่งสถานที่ที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาเยือนเมืองนางโงย่าแห่งนี้ครับ
และขณะนี้ครับคุณผู้ชมครับผมพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่โอสุโชเทนไกครับซึ่งเป็นตลาดโบราณมีอายุเก่าแก่ยาวนานมากว่า 400 ปี มีร้านรวงต่างๆนานาที่น่าสนใจมากมาย มีอะไรกันบ้างเชิญเลยครับ
งั้น ไปเลยค่ะ
นี่คือไทยากิ
ค่ะถูกต้อง
มาไม่ควรพลาด
ข้างนอกมันจะกรอบๆแล้วส่วนข้างในมันจะเป็นถั่วแดงเละๆซึ่งกินเข้าไปอ่ะมันแบบสุดๆอ่ะ
คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งเรื่องราวนี่คือร้านโคเมฮิโยครับร้านที่จำหน่ายกิโมโนมือสองครับ ต้องบอกนิดนึงว่าถ้าอย่างชุดกิโมโนเนี่ยนะฮะถ้าเป็นมือหนึ่งราคานี้เป็นหลักล้านก็มีนะคุณผู้ชมล้านบาทนะฮะเนื่องจากว่าคุณภาพต่างๆนานาเรียกว่าหลากหลายมากมายเหลือเกินซึ่งพูดถึงเรื่องของราคาแล้วให้ดูตามป้ายครับป้ายสีเหลืองสีเขียวต่างๆนานาเขาจะมีบอกไว้สีเหลือง 4,000 เยนสีเขียว 3,000 เยนเทา 2,000 เยนสี blue 1,000 เยน pink 500 เยน red 100 เยน 100 เยนก็มีนะคุณผู้ชม
เรียกได้ว่าใครที่ชื่นชอบชุดกิโมโนไม่ควรพลาดที่จะหาซื้อเอาไว้เลยทีเดียวครับ แต่ระหว่างที่กำลังพาคุณผู้ชมเดินสำรวจชุดกิโมโนมือสองกันอยู่เพลินๆ น้องสาวตัวดีของผมก็แวบไปโซนที่ไหนแล้วล่ะครับเนี่ย
หาไม่เจอ อุ้ย
เขาไปใส่ชุดมาแล้วสวยไหม
สวยโอ้ยสวยมากคุณผู้ชมขออนุญาตนิดนึงขออนุญาตนิดนึงหันหลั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 งเออนี่คุณผู้ชมดูข้างหลังเขาโอ้โห
หันหลังหัน เดี๋ยวพี่จ๊อบไม่ดูข้างหน้าบ้างเหรอ
ฮะ ไม่ได้ดู
<laughs> เดี๋ยวเคลียร์กันก่อนเคลียร์กันก่อนเคลียร์กันก่อนทำไมไม่ดูข้างหน้า
เดี๋ยวให้ดูข้างหน้าด้วยแต่ข้างหลังลายมันสวยจริงๆ
เออ ชุดแต่งงานของเขาเต็มยศเลยค่ะ
เป็นชุด เราหันหน้ามาได้แล้วหันหน้ามาได้แล้ว
เอาข้างหน้าแล้วนะโอ้โห
เฮ้ยแต่สวยมากๆเลยทีเดียวชุดนี้เป็นชุดแต่งงานเขาด้วย
ใช่ไหมคะ นี
ราคาขายอยู่ที่เท่าไหร่
่ 9,990 เยนค่ะ
ถ้า10,000 เยนก็อยู่ที่เงินไทยตอนนี้นะวันนี้นะอยู่ที่ประมาณ 3,500 บาทขออภัยเถอะนี่ใหม่กิ๊บจริงๆคุณผู้ชม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แหล่งช้อปปิ้งแบบนี้ชอบไหม
ชอบมากค่ะ
อากาศเป็นไงอากาศ
อากาศที่นี่สดชื่นมากไม่เหมือนบ้านเราบ้านเราเนี่ยมันจะร้อน
อากาศแบบนี้ต้องตักตวงกลับไปบ้านเราให้เต็มที่เวลาเดินแบบนี้อากาศอย่างนี้บางทีอากาศมันแห้ง
ค่ะ
ควรจะรับประทานน้ำเยอะๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำที่มีส่วนผสมของวิตามินซีด้วยแล้วก็นี่จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายแล้วไม่กระหายน้ำที่สำคัญช่วยทำให้เรารู้สึกสดชื่นแจ่มใสได้อีกทางหนึ่งด้วย
อ๋อ อืม ค่ะ โอ้โห
อันนี้เรียกว่าจำเป็นมากๆเลยทีเดียวจัดไปเต็มๆน่าจะถูกต้อง
ให้หนูช่วยคะ
何をしてるの、何を見てるの、不安な目を
เยอะแยะมากมาย
ใช่เลย
คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งวัฒนธรรมที่น่าสนใจที่คนไทยนิยมแล้วก็รับมาจากประเทศญี่ปุ่นนั่นก็คือเรื่องราวของหนังสือการ์ตูนอย่างการ์ตูนญี่ปุ่นที่เราชื่นชอบคือ
อืม เซเลอร์มูน
ถ้าเป็นของผมแล้วเราก็
นั่นก็คือ
วึบนี
ชินจังนั่นเอง
่ ซึ่งจัดได้ว่าเป็นเด็กที่เรียกว่าสร้างสรรค์แต่ปัญหามีแต่เรื่องราวมากมายมีคนครับเขาบอกว่าไม่มีใครทำร้านหนังสือการ์ตูนให้คนที่รักในการ์ตูนมาอยู่รวมกัน
อ๋อค่ะ
สามารถที่จะมาอ่านการ์ตูนได้มานั่งสนทนากันได้แลกเปลี่ยนและทดลองฝีมือกันได้
อืม
หลังจากนั้นจึงเกิดเป็นร้านร้านนี้ขึ้นมาร้านร้านนี้มีชื่อว่ามันกะกูการ
อืม
ซึ่งจัดได้ว่าเป็นร้านที่รวบรวมคนที่รักการ์ตูนเอาไว้ด้วยกันเป็นทั้งแบบว่ามือสมัครเล่นและมืออาชีพมือสมัครเล่นมาเพื่ออะไรเพื่อที่จะมาทดลองวิชา
อืม
คนที่เป็นมืออาชีพมาเพื่ออะไรเพื่อจะมาฟังความคิดเห็นของคนที่รักในการ์ตูน
สนับสนุนการโคจรโดย Quality Express โทร 02 277 8000 คิดจะดื่มน้ำดื่มคริสตัลน้องใหม่ 1 ลิตร
กลับมาโคจรกันต่อกับ Rhythm of Winter in Chubu จังหวะแห่งสีสันในวันฤดูหนาวที่ภูมิภาคจูบุ หลังจากเห็นบรรดาศิลปินต่างๆ นั่งวาดการ์ตูนภายในร้านมันกะกูการกันอยู่นั้น น้องฝนของเราก็เริ่มคันไม้คันมือ อยากจะขอลองเป็นศิลปินนักวาดการ์ตูนกับเขาดูบ้าง แต่ผลงานจะออกมาเป็นอย่างไรนั้น ไปรอชมกันดีกว่าครับคุณผู้ชม
คุณผู้ชมหลังจากที่ขอลองวาดการ์ตูนเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้เจ้าของร้านก็นำหนังสือการ์ตูนของคนอื่นๆที่วาดแล้วนะเอามาให้น้องฝนดูเป็นแรงบันดาลใจแรงบันดาลใจไหม
แรงบันดาลใจมาแต่ไม่รู้ว่าไอ้ลายเส้นจะมาตามแรงบันดาลใจหรือเปล่า
เรามีใจเอาใจทำงานฝน
<laughs> โอเค
With me now みんな全部脱ぎ切って Is it 君 crack 今ハート開いた。
เป็นไงคุณฝนเรียบร้อยไหม
เรียบร้อยค่ะ
โอ้โหเป็นเล่มหนาปึก
เป็นเล่มหนาปึกทำอย่างตั้งใจ
ขอดูหน่อยได้ไหมอีกทีโอ้โหเย็นเย็นวูบเลย
เลยไหม งั้นเอางี้ดีกว่าถ้าดูไม่ทันเดี๋ยวไปดูพร้อมกับทุกคนนะ
อ่ะได้
ไม่ว่าเราจะเดินทางไปที่ไหนนะคะ สถานที่ต่างๆเนี่ยมักมีความสวยงามเป็นพิเศษไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรม การแต่งกายล้วนแล้วแต่ให้ประสบการณ์ของเราทางนั้นเลยค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราได้เดินทางไปในสถานที่ต่างๆเนี่ยประสบการณ์ของเราแล้วก็ความคิดจินตนาการก็จะเกิดขึ้นตามไปด้วยค่ะ
คุณผู้ชมครับถ้าเกิดอยากจะมาสัมผัสกับเรื่องราวแบบนี้มันไม่ยากเย็นอะไรเลยแค่เดินทางตามความฝันของเราตามจังหวะชีวิตของเราแล้วจังหวะชีวิตเหล่านั้นนะครับจะพาให้เกิดเป็นเรื่องราวและวันนี้ก็มีหนังสือการ์ตูนเล่มแรกของตัวเองเป็นที่เรียบร้อย
ใช่แล้วค่ะ
คุณผู้ชมอยากมีแบบนี้มาได้ครับมันกะกูการผู้ชายคนนี้
ค่ะ
ในโตซัง
อ่า
เจ้าของร้านเรียบร้อยอะไรฮะ
เฮ้ย
โอ้ยคุณผู้ชม
เหมือนไหม
นี่ฝน
ฝนใส่หมวกด้วย
นี่มีผมนี่ของผมด้วยนี่อย่างนี้ไอ้ก็ตกใจมา
ใช่ เออใช่ไหม
ฮึบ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 พี่ฝนรีบมาเลย
เฮ้ย เฮ้ย ไปไหน
รีบมาเลย
โอ้ยไม่รอเลยอะ
จะรีบพาไปกินไก่เพราะว่าการกินไก่ที่ร้านนี้เนี่ยจัดได้ว่าเป็นสุดยอดแห่งไก่ทอดของญี่ปุ่นร้านนี้จำชื่อให้ดีมีชื่อว่าโทรีไข่ เข้ามาสัมผัสภายในบรรยากาศของร้านเป็นที่เรียบร้อยความโดดเด่นของเขานั่นก็คือเรื่องราวของไก่ทอด
ค่ะ เจ ม
ที่ชนะเลิศการประกวดสุดยอดของไก่ที่ประเทศญี่ปุ่นมาแล้ว3สมัยซ้อน
ค่ะ
ตั้งแต่ปี 2010 2011 และ
และ
2012 เขามีกรรมวิธีบอกเอาไว้ด้วยว่า
กัดข้างบนค่ะกัดข้างล่างนี่ผิด
กัดข้างบนครับ กัดปิด
อืม
กัดปั๊บ
มันที่สุดนะ นะ พี่จ๊อบ <laughs> มันมีเครื่องเทศอ่ะ
หอมอันดับแรกเลยหอม
ค่ะ
เค็มนิดๆหวานปลาแรมปลาแรม
กรอบนอกนุ่มในด้วย
และนี่แหละครับคือสุดยอดของไก่ทอดที่ประเทศญี่ปุ่นใครมาถึงนางโงย่าแล้วเราก็อย่าลืมครับแวะมาที่ร้านโทรีไข่ โก7จานพร้อมยัง
พร้อมมาก
ชนไก่
จริง
ตึง อีกหนึ่งเรื่องราวความน่าสนใจของจังหวะในวันนี้ ผมจะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับวิทยาการสมัยใหม่ และรวมไปถึงจังหวะของการเดินทาง ซึ่งขาดไม่ได้กับคนญี่ปุ่นคนเลยทีเดียว
อืม
เป็นเรื่องราวของรถไฟ และสถานที่แห่งนี้คือ
SC Maglev and Railway Park นั่นเอง
ซึ่งจัดได้ว่าเป็นที่รวบรวมเรื่องราวทั้งอดีตและปัจจุบันและอนาคตของการรถไฟเอาไว้ที่นี่เลยทีเดียวครับ
ค่ะ
รถไฟของเขานั้นมีมาตั้งแต่โบราณโบราณเลยทีเดียว สวยอะ
อืม
แล้วแบบว่านี่เก่ามากอะ
ใช่ ค่ะ เป็นไม้ทั้งนั้นเลย
คุณผู้ชมต้องบอกครับว่ารถไฟคันนี้เป็นรถไฟ คันที่เก่าที่สุดที่เขาเก็บรักษาเอาไว้ภายในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้
เขายังคงความเป็นคลาสสิกอยู่อะค่ะใช่
คลาสสิกมากๆไว้แรงมากเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดีกว่าไหม
ชอบค่ะ อยากเอากลับบ้าน <laughs> ถ่ายรูปค่ะ
ได้เลยจัดให้เดี๋ยวจัดให้อยู่ไหนอะ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
นี่อยู่นี่ค่ะ อยู่นี่
สวยมากสวยยิ้มหน่อย
ถ่ายสวยแน่หรอ มันไม่ค่อยมีแสงนะ มืดๆอ่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงง่ายนิดเดียวแค่ปรับความไวของแสงให้เหมาะกับสภาพพื้นที่ตรงนี้แสงน้อยก็เพิ่มแสงขึ้นมาอีกนิดหน่อยรับรองว่าถ่ายออก้มาสวยคมชัดทุกรูปอย่างแน่นอน
อ๋อ โอ
ถ้าพูดถึงรถไฟที่เคยเร็วที่สุดในโลกนี่คือชินคันเซ็นทำความเร็วได้ถึง 443 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้โห เร็วมากค่ะ
แต่ณวันนี้ความเร็วที่ว่านั้นถูกลบสถิติไปเป็นที่เรียบร้อยเพราะณวันนี้มีรถไฟที่มีความเร็วสูงกว่าชินคันเซ็นและนี่แหละครับคุณผู้ชมครับคือเจ้ารถไฟที่ว่านี่คือแม็กเลฟครับ
โอ้โห ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งจัดได้ว่าเป็นรถไฟที่เร็วที่สุดในโลกในปัจจุบันนี้พศนี้ทำความเร็วได้ถึง 581 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ใช่แล้ว
เรียกว่ารวดเร็วมากๆมีการทดลองแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าในปัจจุบันยังไม่ได้นำมาใช้งานจริงๆอันเนื่องมาจากความเร็วที่ว่านี้
อืม
581 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
มันเร็วมากเลยนะ
รางระบบต่างๆนานาต้องมีความปลอดภัยสูงจริงๆเพราะนั้นก็เลยยังไม่ได้นำเจ้าแม็กเลฟเนี่ยมาวิ่งจริงๆเห็นแบบนี้แล้วอดภูมิใจแทนคนญี่ปุ่นเขาไม่ได้อยากให้บ้านเรามีการรถไฟที่พัฒนาแล้วก็รวดเร็วขนาดนี้
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ มีสัก
นอกจากคุณผู้ชมจะเข้ามาสัมผัสกับวิวัฒนาการของการรถไฟในประเทศญี่ปุ่นแล้ว ภายในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ยังมีกิจกรรมสนุกๆให้ได้ลองทำกันอีกด้วย อย่างที่ผมกำลังสัมผัสอยู่ในขณะนี้นี่แหละครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับและขณะนี้ครับผมจะได้ทดลองขับรถไฟชินคันเซ็นพร้อมแล้วไปก่อนดีๆนะคุณผู้ชม ไปแล้วไปแล้วครับคุณผู้ชม
โอ้ยเป็นไงบ้างอะคะ
มีเสียวนะ
โอ้ยอันนี้เท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่183ครับ
โอ้ เหมือนนั่งรถไฟเหาะอะ
เร็วมาก
เร็ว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 
จัดได้ว่าเป็นภาพเสมือนจริงและทุกอย่างที่เกิดขึ้นคือเส้นทางจากโตเกียวถึงนางโงย่าแห่งนี้เห็นอะไรบ้างก็จะเห็นแบบนี้ทุกประการเลยทีเดียว
โอ้
โอ้นี่ไงภูเขาไฟฟูจิ
นั่นไง
อันนี้เนี่ยมันต้องมีใบขับขี่คืออันนี้เหมือนกับให้เจ้าหน้าที่จริงๆเขามาฝึกด้วยฮะใจเย็นๆนะคุณผู้ชมเดี๋ยวก็ถึง นี่คือประสบการณ์ครั้งแรกของผมในการขับรถไฟนี่คือรถไฟที่เคยเร็วที่สุดในโลกนี่คือชินคันเซ็นก่อนที่จะถูกทำลายโดยแม็กเลฟแต่ว่าตอนนี้แม็กเลฟยังไม่มีใครเคยขึ้นไปขับเพราะฉะนั้นผมยังถือได้ว่าผมขับรถไฟที่มีความเร็วสูงที่สุดในโลกอยู่ สุดยอดไหมครับคุณผู้ชม โอ้
โอ้โห
โห และนี่แหละครับคือความงดงามของอ่าวนางโงย่าครับเป็นอีกสีสันอีกหนึ่งจังหวะแต่ความโดดเด่นที่ว่านั้นเขาบอกกันว่าคู่รักเขาก็จะมานั่งชมความงดงามในยามค่ำคืนร่วมกัน
อืม
เรียกว่าอันนี้เป็นจังหวัดที่มีความโรแมนติกมากๆเลยทีเดียวและนี่แหละครับคือการเดินทางท่องเที่ยวของสมุดโคจรจังหวะแห่งสีสันในวันฤดูหนาว Rhythm of Winter in Chubu จากนี้ครับจะพาคุณผู้ชมสัมผัสความหนาวเย็นขึ้นไปเรื่อยๆสัปดาห์นี้ครับขอขอบคุณองค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวแห่งประเทศญี่ปุ่น เมืองนางโงย่า Quality Express สายการบินคาเช่แปซิฟิกอุปกรณ์การเดินทางจากโคลัมเบีย เราทั้งสองคนลาไปก่อนราตรีสวัสดิ์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ